ตัวอย่างข้อสอบสอวนข้อต่อไปครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้อเยื่อพืชนะครับหรือ Plant tissue นะครับจากโจทย์ถามว่าคู่ของเซลล์หรือเนื้อเยื่อในข้อใดที่มีจุดกำเนิดต่างกันนะครับก่อนที่จะทำข้อสอบข้อนี้ครับครูขอทบทวนความรู้เดิมให้กับนักเรียนก่อนนะครับเอ่อเราเนี่ยมีการจำแนกเนื้อเยื่อพืชตามความสามารถในการแบ่งเซลล์ได้กับแบ่งเซลล์ไม่ได้ออกเป็นสองกลุ่มนะครับโดยเนื้อเยื่อที่สามารถแบ่งเซลล์ได้ตลอดชีวิตเนี่ยเราจะเรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญหรือ meristematic tissue นั่นเองนะครับส่วนเนื้อเยื่อที่ไม่สามารถแบ่งเซลล์ได้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเนื้อเยื่อถาวรหรือ permanent tissue ในกรณีของเนื้อเยื่อเจริญนะครับที่เกิดนะครับมา เกิดมาลำดับแรกเกิดมาก่อนนะครับเกิดมาพร้อมกับต้นอ่อนที่มีการงอกออกมาจากเมล็ดเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าเนื้อเยื่อโปรเมริสเต็มนะครับโปรเมริสเต็มนะครับซึ่งเราสามารถพบได้สองบริเวณของพืชนั่นเองนะครับได้แก่ได้แก่นะครับมีสมาชิกสองตัวหรือพบได้สองบริเวณของพืช ได้แก่ shoot นะครับ shoot apical meristem หรือที่เราเรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญปลายยอดนั่นเองนะครับกับอีกหนึ่งบริเวณนะครับก็คือที่เราเจอได้ที่บริเวณปลายรากของพืชเราจะเรียกว่า root นะครับ apical meristem โอเคนะครับเป็นเนื้อเยื่อเจริญกลุ่มโปรเมริสเต็มที่เกิดมาเป็นลำดับแรกของพืชนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนื้อเยื่อเจริญโปรเมริสเต็มนะครับก็จะมีการเจริญแบ่งเซลล์นะครับเจริญแบ่งเซลล์สร้าง primary meristem นะครับสร้าง primary primary meristem นะครับหรือเนื้อเยื่อเจริญปฐมภูมินะครับซึ่งเนื้อเยื่อเจริญปฐมภูมิเนี่ยจะทำหน้าที่ในการทำให้พืชสร้าง primary tissue หรือเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อถาวรขั้นที่หนึ่งเนาะนะครับทำให้เกิดเป็น primary growth นั่นเองนะครับทีนี้ primary meristem เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย primary meristem จะประกอบไปด้วยสามชนิดด้วยกันนะครับได้แก่ตัวของ เจ้า โปรโตเดิร์มนะครับโปรโตเดิร์ม นะครับซึ่งจะอยู่บริเวณผิวด้านนอกของ โครงสร้างพืชนั่นเองนะครับมีโปรแคมเบียมนะครับโปรแคมเบียม นะครับแล้วก็มี ground ground meristem นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้หน้าที่ของ primary meristem อย่างที่ครูบอกนะครับ มันทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์นะครับ สร้าง primary tissue นะครับ สร้าง primary tissue นะครับ ซึ่งโปรโตเดิร์มเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปเป็น epidermis นั่นเองนะครับอ่ะ ซึ่ง epidermis เป็นเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดในเซลล์พืชในในในอวัยวะพืชนั่นเอง พบได้ทั้งในรากลำต้นใบนะครับ epidermis เนี่ยเป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะครับที่ไม่พบคลอโรพลาสต์ภายในเซลล์ จึงทำให้ epidermis เนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะครับ และเรามักจะเจอนะครับที่ผนังเซลล์ของ epidermis มักจะเจอสารพวกคิวติน หรือเรียกว่าชั้น cuticle เนี่ยครับมาเคลือบเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่ง cuticle ที่เคลือบอยู่ในชั้น epidermis เนี่ยจะเจอได้ในโครงสร้างของลำต้นกับใบนะครับ แต่ไม่เจอ ที่ epidermis ที่รากนะครับโอเค นี่คือความแตกต่างของ epidermis ระหว่างรากลำต้นใบนะครับ ทีนี้ส่วนของโปรแคมเบียมนะครับ จะพัฒนานะครับ พัฒนาไปเป็น นะครับเอ่อ จะไปเป็น primary primary mer อ่า primary xylem ครับ primary xylem กับ primary primary phloem โอเคนะครับ อ่ะส่วนของ ground meristem เดี๋ยวเอาลงมานิดนึง ground meristem เนี่ยจะพัฒนา จะพัฒนา ไปเป็น pith นะครับและ cortex นั่นเอง pith และ cortex เนาะที่พบได้ใน รากและลำต้นของพืชนั่นเองนะครับโอเค ทีนี้นะครับ จากนั้นครับ ไอ้เจ้า โปรแคมเบียมเนี่ยนะครับนอกจากจะพัฒนาไปเป็น primary xylem กับ primary phloem แล้วโปรแคมเบียมเนื่องจากพื้นที่ครูเขียนไม่พอเนาะนะครับไอ้เจ้าโปรแคมเบียมตัวนี้นะครับขอเขียนซ้ำอีกรอบหนึ่ง โปรแคมเบียม ตกตัว M โปรแคมเบียม นะครับ จะทำหน้าที่ในการสร้าง vascular cambium นะครับ vascular cambium ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อเจริญทางด้านข้างนะครับ เป็นเนื้อเยื่อเจริญทางด้านข้าง หรือเราจะเรียกนะครับว่าเป็น secondary นะครับ เป็น secondary meristem ก็ได้นะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เรียกว่า secondary meristem เพราะว่ามันแบ่งเซลล์สร้าง secondary xylem กับ secondary phloem นะครับ ซึ่งทำให้เกิดเป็นการเจริญขั้นที่ สอง ของพืชนั่นเอง หรือที่เราเรียกว่า secondary growth นะครับ โอเค ทีนี้ทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์สร้าง secondary secondary ไซเลมนะครับเข้าด้านในนะครับ แล้วก็สร้าง secondary ออกด้านนอกนะครับ secondary phloem ออกด้านนอกโอเคนะครับโอเคซึ่ง secondary xylem กับ secondary phloem เนี่ยนะครับสองอันนี้จะอยู่ในกลุ่มของเราเรียกมันว่า secondary tissue อ่าโอเคนะครับซึ่งเราจะเจอได้ในระยะที่พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตขั้นที่ สอง หรือที่เราเรียกว่า secondary growth นั่นเองนะครับโอเคครูขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับในกรณีของพืชเนี่ยนะครับที่มีการเจริญเติบโตงอกออกจากเมล็ดเนี่ยจะมีเนื้อเยื่อเจริญแรกเริ่มนะครับที่เกิดมาพร้อมกับพืชเนี่ยเราเรียกว่าโปรเมริสเต็มนะครับพบได้ สอง บริเวณด้วยกันก็คือเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด แล้วก็เนื้อเยื่อเจริญปลายรากนะครับเนื้อเยื่อเจริญปลายยอดเนี่ยเราเรียกว่า shoot apical meristem ส่วนเนื้อเยื่อเจริญปลายรากเรียกว่า root apical meristem นะครับซึ่ง เนื้อเยื่อเจริญทั้งสอง สอง สองบริเวณนี้นะครับจะแบ่งตัวนะครับสร้าง primary meristem สาม ชนิด ได้แก่ protoderm procambium แล้วก็ ground meristem นะครับหลังจากนั้นพืชมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆไอ้เจ้า protoderm เนี่ยครับจะมีการแบ่งเซลล์แล้วก็สร้างนะครับ epidermis ขึ้นมา ซึ่ง epidermis ก็คือเป็นเนื้อเยื่อบุผิวที่เจอด้านนอกสุดของพืชนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่มีการเรียงตัวนะครับที่พบได้ส่วนใหญ่ในพืชเนี่ยจะเป็นเซลล์ที่มีการเรียงตัวเพียงแค่ หนึ่ง ชั้นนะครับ พบได้ทั้งในรากลำต้นและใบ ที่ cell wall นะครับของ epidermis โดยเฉพาะที่ใบและก็ที่ลำต้น จะพบสารพวกคิวตีคิวตินนะครับหรือเรียกว่าชั้น cuticle เนี่ยนะครับมาเคลือบเอาไว้เพื่อป้องกันหรือลดการสูญเสียน้ำนั่นเองออกจากทางใบและก็ลำต้นเนาะแต่คิวตินนะครับจะไม่พบใน epidermis ที่รากนั่นเองนะครับนอกจากนี้ epidermis นะครับยังเป็นเซลล์ที่ไม่มีคลอโรพลาสต์ก็เลยทำให้ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับเซลล์บางชนิดเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือ differentiate ไปจาก epidermis ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น guard cell นะครับหรือเซลล์คุมที่เราเจอได้ที่ใบ ก็เปลี่ยนแปลงมาจาก epidermis เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงขนรากนะครับ root hair ก็เปลี่ยนแปลงมาจาก epidermis ที่ราก แล้วก็ไตรโคมด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ส่วนโปรแคมเบียมเนี่ยนะครับ โปรแคมเบียมจะพัฒนาไปเป็น primary xylem และ primary phloem นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นยังพัฒนาไปเป็นไอ้เจ้า vascular cambium ด้วย ซึ่ง vascular cambium เนี่ยเราจะจัดว่าเป็น secondary meristem นะครับ เพราะว่าทำให้เกิด secondary growth นะครับ โอเคอ่ะต่อไป ground meristem จะพัฒนาไปเป็น pith และ cortex นะครับซึ่งเป็นเนื้อเยื่อพื้นที่พบได้ในทั้งในรากและก็ลำต้นของพืชนั่นเองนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้า vascular cambium นะครับที่เราจัดว่าเป็น secondary meristem เนี่ยจะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์สร้าง secondary xylem และ secondary phloem ซึ่งจัดเป็น secondary tissue นะครับ เราจะเจอ secondary xylem กับ phloem ได้ ก็ต่อเมื่อพืชมีการเจริญขั้นที่ สอง ก็คือการเพิ่มขนาดทางด้านความกว้างของลำต้นแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้จากข้อสอบเขาถามว่านะครับเซลล์คู่ใด หรือเนื้อเยื่อในข้อใดมีจุดกำเนิดต่างกันนะครับ เราอาจจะพิจารณาในลักษณะนี้ครับ ถ้าเกิดเขาถามว่าเป็น promeristem ก็ตอบสองอันนี้เนาะ ถ้าเป็น primary meristem นะครับ ก็มี สาม เนื้อเยื่อนี้นะครับ ซึ่ง primary meristem เจริญมาจากใครก็เจริญมาจากเจริญมาจากใคร เจริญมาจาก promeristem ก็คือจุดกำเนิดเดียวกันนะครับสามอันนี้นะครับ เจริญมาจากจุดกำเนิดเดียวกันก็คือ promeristem นะครับ ต่อไปถ้าเขาถามว่าสิ่งเหล่านี้ครับ primary tissue เจริญมาจากใครนะครับ เจริญมาจากจุดกำเนิดเดียวกันหรือไม่ก็คิดง่ายๆเลยว่า epidermis เนี่ยเจริญมาจาก protoderm นะครับ primary xylem primary phloem เจริญมาจาก procambium รวมถึง vascular cambium ด้วยนะครับ pith และ cortex เนี่ยเจริญมาจาก ground meristem ประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูใน choice ในข้อสอบกันเลยนะครับ ข้อกอไก่ epidermal cell ก็คือชั้นเซลล์ที่อยู่ในชั้น epidermis นั่นเอง กับ guard cell นะครับ guard cell อย่างที่ครูบอกมาก็คือเซลล์กลุ่มใช่ไหมครับ มันมีการ differentiate มาจากเซลล์ในชั้น epidermis แสดงว่าทั้ง epidermis และก็ guard cell เนี่ยนะครับ เจริญมาจากเนื้อเยื่อ primary meristem เดียวกันนะครับ ก็คือเจริญมาจากใครครับ เจริญมาจากใครครับ เจริญมาจาก protoderm นะครับเจริญมาจาก เจริญมาจากนะครับ protoderm โอเค ข้อขอไข่ครับ palisade cell กับ spongy cell นะครับสองอันนี้เป็นเซลล์นะครับที่เราเรียกว่า mesophyll ที่ใบนะครับ เป็นเซลล์ประเภทพาเรนไคมาเป็นเซลล์ประเภทพาเรนไคมานะครับที่มีคลอโรพลาสต์นะครับทำให้สามารถสังเคราะห์แสงได้นะมีคลอโรพลาสต์สังเคราะห์แสงได้ ดังนั้นเราจะเรียกเซลล์พาเรนไคมาที่มีคลอโรพลาสต์นะครับอยู่ข้างในในอีกชื่อหนึ่งนะครับ เราอาจเรียกว่าเซลล์คอเรนไคมาได้นะครับคอเรนไขมานะครับโอเคซึ่งพัฒนานะครับมาจากเนื้อเยื่อชนิดเดียวกันเนาะนั่นก็คือพัฒนามาจาก ground meristem นั่นเองทั้งคู่เลยนะครับ พัฒนามาจาก ground meristem ทั้งคู่เลยนะครับ ต่อไปครับข้อคอควาย primary xylem และ primary phloem อ่ะทีนี้เรามาดูครับ primary xylem และ primary phloem พัฒนามาจากเนื้อเยื่อ primary meristem เดียวกันก็คือพัฒนามาจากโปรแคมเบียมนั่นเองพัฒนามาจากโปร Cambium นะครับโอเคทีนี้ primary phloem กับ secondary phloem นะครับพัฒนามาจากเนื้อเยื่อต่างกันเนาะ primary phloem เนี่ยนะครับเจริญมาจากโปรแคมเบียมส่วน secondary phloem คือตัวนี้นะครับเจริญมาจาก vascular cambium นั่นเองซึ่งมาคนละจะสร้างมาจากจุดคนละจุดกำเนิดกันนั่นเองนะครับ primary phloem มาจาก โปรแคมเบียมนะครับส่วน secondary phloem นะครับเจริญหรือสร้างมาจาก vascular นะครับ cambium นั่นเองโอเคดังนั้นคำตอบข้อใดนะครับที่เนื้อเยื่อข้อใดหรือเซลล์คู่ใดที่พัฒนามาจากจุดกำเนิดต่างกันนะครับข้อนี้ตอบข้ององูครับโอเคตอบข้ององูครับผมโอเคแล้วเจอกันข้อสอบข้อต่อไปครับ